โอเคนะครับก็อยู่กับผม Koyamiki นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Albion Online นะครับเกมนี้ก็อัดต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะครับมีเล่นหลังไมค์ไปนิดหน่อยนะครับแล้วผมก็ดูนี่นะ ตายครับของหายทั้งตัวเงินเหลือ 2,000 ใช่ครับเหตุการณ์มันเป็นยังไง ผมมีภาพให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับพอดีอัดมาได้นิดหน่อยนะครับ ก็ไปดูภาพที่ผมทำผิดพลาดไปถึง2รอบเลยนะครับก็2หรือ3 2ใช่ผมทำผิดพลาดไปทั้ง2รอบเลยนะครับก็ ขึ้นภาพครับ โอเคครับก็ตามที่ทุกคนเห็นนะครับก็ภาพประมาณนั้นนะก็ เงินผมจะ 2,000 มันทำอะไรไม่ได้แล้วครับคือถ้าจะให้ผมไปถามว่ามันสามารถกู้ ตังคืนมาแบบว่าพยายามฟาร์มขึ้นมาได้ไหมได้แต่ว่ามันจะเสียเวลามากนะครับก็ คือการไปเก็บไม้เก็บหินแล้วเอาไปขายเรื่อยๆนะครับก็อยู่ map ฟ้า map เหลืองก็ได้ครับ ผมก็ ไม่ทำอย่างนั้นครับผมแก้ปัญหาโดยการผมเอาเข้ากิวผมแล้วก็ไปเอาแบบตัวหลักอีกตัวหนึ่งผมอะซื้อของมาให้ตัวนี้ใช้นะครับก็ นั่นแหละครับ ถามว่ามันเป็นการแบบว่าใช้ปัจจัยภายนอกในการช่วยหรือไม่ใช่ครับ นี่ใส่สูงด้วย เอาซี่เอาซี่ ใส่สูงก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งนะครับ ประมาณนี้ พลังเราก็ทะลุพันแล้วนะก็ถือว่าตีมอนแบบได้สบายๆเลยนะครับ
Where you headed? Up on.
โอเคเรามาแก้มือนะครับ <laughs> เรามาแก้มือนะครับตอนนี้ผมอยู่แมปดำนะครับก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าแมปดำคืออะไรก็ หาเอาครับผมไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ วิธีมาก็ลองไปหาใน YouTube Albion สอนไปแมปดำอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีเต็ม YouTube นะครับ โอเคเราก็จะไปฟาร์ม กันเลย เพราะว่าไหว เดี๋ยวผมขอเช็คอะไรหน่อย คืออันนี้มันตีถึง tier ไหนละ เป็น tier 6นะโอเค เราตี tier 6ไหวแล้วนะครับ ผมโดนคนฆ่าไป2รอบ เลยนะ ไอ้ศพใครอะ player ศพใครไม่รู้นะครับ ที่รู้คือฟาร์มดีกว่า นี่แคมป์ตรงนี้ผมได้ไปโอ้โหหลายแสนเลยแล้วผมก็ไปตายแถวๆนี้แหละ เสียดายอยู่เสียดายอยู่แต่ไม่เป็นไร เอาใหม่ครับเอาใหม่ รอบนี้ผมจะไม่ประมาทแล้วก็ไม่โลภแล้วครับ แล้วก็ อันไหนถ้าเสี่ยงมากไปผมจะไม่ไปเสี่ยงละ คือ ในคลิปที่ผมให้ดูตอนผมตายรอบที่2คือผมเสี่ยงมากจริงครับคือเห็นศัตรูยืนนิ่งก็จริงแต่มันใส่แบบ เราไม่มีทางชนะครับไม่มีโอกาสชนะแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวเลยครับ แล้วผมก็ยังแบบไปฝืนตีนะครับโลภบวกแบบใจใหญ่กล้าเสี่ยงนะครับ แต่จริงๆเนี่ยเกมนี้ถ้าไม่ใจใหญ่ไม่กล้าเสี่ยงแล้วก็ รวยยากครับ คือถ้าเขาเป็นตัวหลุดจริงๆอะเราก็จะได้ของเขามาไงใช่ไหม โอเคครับเราก็ตีไปเลยครับ โอเค คือตอนเนี้ยกิวมันจะเป็นแท็กร้อยเงินที่เราได้ drop จากมอนจะไม่เข้าตัวเราครับมันจะเข้ากิวอุ้ย ของแก่น พึบพับพึบพับเลยอะ เดี๋ยว EP หน้าอาจจะมาแก่นให้ดู โอเคเราก็ตีมอนไปเรื่อยๆนะครับตีแคมป์ครับตีแคมป์วนไป เราตีสบายแล้วครับตอนนี้เราใส่ของระดับสูงมาก เราโดนรวม3ตัวเราก็ไม่หวั่นครับของเราสูงมากครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งนะเพราะว่าเราไม่มีสเปคขนาดนั้นนะแต่ก็แบบ ตีกับมอนไหวคิวครับ ตรงนี้มีตัวยักษ์2ตัวใช่ไหม ผมขอกินสเต็กเป็นตัวช่วยนะครับ สเต็กอันนี้ถามว่ากินแล้วได้อะไรดูดเลือดครับตีธรรมดาจะดูดเลือดเนี่ยตีไปเรื่อยก็จะดูดเลือด skill ก็ดูดเลือดครับ เหมือนการโจมตีทางกายภาพจะดูดเลือดหมดเลยนะครับ โอเคแล้วก็จะแบบเรื่อยๆครับ นี่ครับสบายครับตีแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมาก นี่ครับ เรียบร้อย เรื่อยๆครับผม ยาวไปครับ คือเป้าหมายในคลิปนี้เรา หวังสัก หาเงิน200,000นะ หาเงิน200,000ดีกว่าแล้วก็เก็บค่าเฟรมให้ได้สัก ตอนนี้มีเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอดูก่อน คือเฟรมมันเก็บไม่ยากหรอกครับมันตีไปเรื่อยก็ได้ครับ มันไม่ลดไง เฟรมมี250,000หรอ เฟรมไปสัก500,000แล้วกันคลิปนี้ตังอีก200,000นะครับเป้าหมายเรา น่าจะไม่ยากมากเท่าไหร่ ผมคิดผิดหรือคิดถูกป่ะ ไอ้เหี้ย น่าจะไม่ผิดหรอก เฟรมอีก200,000เอง ตังก็อีก200,000แป๊บแป๊บ นี่กล่องฟ้าเปิดเลยครับได้ตังค์ แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ นี่60,000ครับโอ้โหสบาย200,000อยู่แค่เอื้อมครับ นี่เราก็วนแคมป์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รวยครับผม เนี่ยตรงนี้มีแคมป์ตรงนี้มีแคมป์นะ อันนี้คือมอนวงครับเป็นมอนแบบ ระดับ mini boss อะไรประมาณนี้นะ มันจะแบบตึงกว่ามอนปกติมอนเรืองแสงอะไรประมาณนี้มันจะได้ของดีกว่าได้ fame เยอะกว่านะครับ มีโอกาส drop ของราคาเป็นล้านเลยนะครับ แต่ก็โอกาสต่ำครับใน map ต่ำๆแต่ก็ผมแนะนำให้ตีนะครับสำหรับมือใหม่ตีไปเลยครับ มันได้ fame ได้ตังค์เยอะดีแต่ตังค์เราจะไม่ได้นะครับตังค์มันจะเข้ากิวครับตังค์ที่มัน drop จากมอนนะ คือกิวผมเป็นกิวแบบเปิดแท็กร้อยนะครับ หัวกิวมันหิวครับ หัวกิวไม่ใช่ใครครับผมเองอะคือมันเป็นกิวแบบ เฉพาะบุคคลครับ เรียบร้อยครับตายนี่ก็จะ drop ของ ดูค่า fame ผมนะ เนี่ยจะ300,000แล้วแป๊บๆเอง500,000ไม่ไกลครับไม่ไกลแป๊บๆเพราะว่าถ้าไม่ประมาทถ้าเล่น safe safe ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบแบบไม่นานครับ อันนี้เราก็จะตันแล้วนะแป๊บๆมันเก็บง่ายครับ3 ล้านก็ตันแล้วมั้งครับ แล้วก็มารับ quest บ้างนะครับนี่ เยอะแยะครับ รับมาเลย แล้วกดใช้ไปเลยครับพวกสมุดนี่เรากดใช้ได้เลยนะ หลังจากที่เราใส่ของ tier 4ขึ้นมาเราสามารถกดใช้ได้เรื่อยๆเลยครับ ถ้าเราได้มา ประมาณนี้โอ้ตรงนี้เป็นไม้นะครับไม่ใช่แคมป์นะ อันนี้เป็นคิตตันแมมมุมเหรอ ตีคนเดียวไม่น่าไหวมันโดนปรับมาให้ตียากกว่าแต่ก่อนแล้ว แต่ก่อนแบบสมัยก่อนแบบตีง่ายครับ ตีคนเดียวยังได้เลยเนี่ยเซตที่ผมใส่เนี่ยตีคนเดียวได้ แต่นี้ก็ตีคนเดียวได้ครับถ้าสเปคถึงพอนะ แต่ว่าก็เสี่ยงหน่อย ตรงนี้โอเคตรงนี้เป็นแคมป์อยู่เราก็จะตีนะครับ นี่ครับแล้วก็ตีวนไปเรื่อยครับ มันกระทืบแล้วก็หลบครับ นี่ครับ หลบตีหลบตีครับพยายามหลบให้เยอะครับ เรื่องเราทำ damage ก็ค่อยๆทำไปเลยครับไม่ต้องโฟกัสเรื่องทำ damage ครับโฟกัสเรื่องหลบถ้าเราไม่ตายยังไงก็ฆ่าได้ครับ โอ้กล่องเขียวนะครับอันนี้ไม่ค่อยได้เลยครับกล่องเขียว จะได้เป็นพวกสมุดเฟรมอะไรพวกนี้นะ แต่ได้ก็ได้เฟรมเยอะครับได้เฟรมเยอะแต่เฟรมนี้มันไม่ใช่เฟรมไวโชว์ครับ เป็นเฟรมแบบ ลับๆอันนี้เรามีเท่าไหร่300,000ยังนี่330,000แล้วครับ500,000แป๊บๆครับอีกแสนกว่าๆส่วนตังเราขาดอีกประมาณน่าจะประมาณแสนกว่าๆเหมือนกันนะครับ เนี่ยมูลค่าของ 60,000 นะครับที่เราฟาร์มมาได้ โอเค จากนี้เราก็ เดินครับผม อุปกรณ์เราเป็นเทียบ6นะครับนี่วิธีดูอุปกรณ์ว่าเราอยู่ tier อะไรก็ นี่ครับ เนี่ยดูซ้ายบน V คือ5ก็เลขโรมันปกติแต่เอาไปบวกถ้ามี1จุดก็เอาไปบวกครับ เป็น5บวก1ก็เท่ากับ6ก็แสดงว่าอุปกรณ์เราเทียบ6เนี่ยชุดเราเทียบ7โอเคประมาณนั้น วิธีการดูนะครับเดี๋ยวเราข้ามไป map 6เลยนะครับเพราะว่า map 5มันไม่มีอะไรให้เราฟาร์มแล้วนะ มันก็มีแหละแต่ว่ามันต้องวนลงไปนี่ตรงนี้ไกลไปครับเราข้าม map เลย map 6มันได้ของดีกว่า map 5อยู่แล้วครับได้ของเยอะกว่า ได้เฟรมเยอะกว่าด้วยนะครับมาดูกันว่า map นี้จะมีอะไรให้เราบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเราวนนี่เลยครับล่างเลย map นี้ก็ถือว่าเงียบสงบนะครับมีบ้านหนึ่งหลัง บ้านนี้ไม่ค่อยดุนะครับ เดี๋ยว EP หน้าผมอาจจะพาไปตะลุยมิดนะครับถามว่ามิดคืออะไรลองไปค้นหาศึกษาก่อนมาดูผมก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากดูไปพร้อมผม ผมก็พร้อมจะอธิบายเล็กๆน้อยๆนะครับจะไม่ละเอียดมากนะครับว่ามิดคืออะไร ก็จะสอนไปฟาร์มในมิดอะไรประมาณนี้นะครับ ควรฟาร์มในมิดฟาร์มยังไงฟาร์มตรงไหนก็ประมาณนั้นนะไม่ได้บอกว่าละเอียดอะไรขนาดนั้นนะ ตรงนี้เป็นแคมป์ไหม เป็นแคมป์นะครับ โอเค แล้วที่สำคัญเวลาเล่น Albion อะพยายามอย่าเดินออกจากม้าโอ้โห ค้างคาวแรง โอเคตาย มอนพวกนี้ skill แรงมากนะครับทุกคนต้องพยายามหลบ หลบให้ดีครับ ไม่งั้นก็จะตายได้นะครับบอกเลย นี่ผมไม่อยากลองให้ดูนะผมกลัว โอ้ยตัวนี้ตัวตึงเลยตัวเนี้ย ไหวปะวะ คือพยายามหลบให้ได้ทุก skill นะครับ จะเป็นอะไรที่ดีมาก คือไหวไหวไหว เลือดไหลก็ เลือดลงรัวๆครับ เลือดเราไม่ลดครับ เรามีดูดเลือดนะครับ โอ้โหโดนไปหนึ่ง skill นะครับ ไม่เป็นไรครับ เรามีดูดเลือดครับ เราตีดูดเลือดอยู่แล้ว นี่ครับ นี่ครับ ตีไปครับ โดนอีกแล้วครับ เราต้องปาขวานรอบ2เพื่อเด้งเลือดแล้วครับ save นะครับ ไม่เป็นไรครับ เราจัดการมันได้อยู่แล้ว เลือดเหลือแค่นั้นเอง โอเค เรียบร้อย โอ้โห เกือบเต็มเลย ตีเนี่ย ตีตรงนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอเลือดรีเต็มๆนะครับ เราต้องเล่นแบบ play safe แล้วนะตอนนี้ คือแบบ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้การแล้ว ไม่ได้การ เราต้องเล่น play safe นะครับ เลือดเรา max เลือดที่ 2,300 นะ ก็ถือว่าในระดับกลางๆนะครับ ไม่ได้เยอะมาก ไอ้หน้าไม้นี่ตีแรงมากเลยนะครับ เราต้องระวังนะ เราต้องรีบฆ่ามันครับ อย่าไปโดน skill มันเด็ดขาดครับ แรงมาก อันตรายด้วย โอเค โอ้โห กล่องเขียวเสียดาย ถ้าเป็นกล่องฟ้าน่าจะได้ตังค์เยอะอยู่อะ แต่ไม่เป็นไรกล่องเขียวก็ได้อยู่ครับ เอาหมดครับ เอาหมด ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้สมุด เอามาใช้ครับ เอาเฟรมครับ เราจะได้แข็งแกร่ง คือตอนนี้เรามีเฟรมอยู่ที่ 400,000 นะ ขาดอีกแสนเดียวนะ แต่ว่าตังเรายังไม่ค่อยขยับเลย ไม่ได้เพิ่มเลยครับ ใบดันเราไม่เจอนะ อยากได้เจอใบสักใบดันให้ทุกคนดูจังเลย ตรงนี้มี ไม่มีแคมป์ ส่วน EP ที่3น่าจะเป็น ลงมิดใช่ไหม อันนี้เป็น EP 2 EP 4 ไม่4ก็5ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเป็นนัก แก่นนะครับ วางอาวุธแล้วก็ยกมือขึ้นแล้วก็ ฟาร์มครับ ใช่ ผมจะพาไปฟาร์มแบบ หาทรัพยากรมาขายครับ นักล่าทรัพยากรตัดไม้มาขาย เมมครับเมม เดี๋ยวขออนุญาตใช้เวลาเคลียร์ตรงนี้เลยนะครับ ก็ มาดูกันว่าจะได้กล่องสีอะไร โอเคทุกคนอันนี้เป็นกล่องฟ้านะครับเราก็จะมาดูกันว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่100,000นะครับผม อิ่มๆครับเป้าหมายเราทะลุเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เรียบร้อยแล้วร้อยเรียบนะครับ ก็คือ200,000นะครับนี่230,000ด้วย ส่วนเฟรมเราทะลุยังไม่ทะลุนะครับเดี๋ยวเก็บเฟรมอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ เราไปตีสักแคมป์นะน่าได้นะ ไปตีแคมป์แถวๆนี้แล้วกัน แถวๆตรงกลางนะครับ เราได้ achievement อะไรมาด้วยเมื่อกี้โอเค พุ่งกระฉูดพุ่งกระฉูด โอเค200,000ให้เป็นดันเดี๋ยวอาจจะพามาลงอยู่นะครับสักวัน อ๋อนี่มีคนลงไปแล้วอ่ะทุกคน ว่าแย่จัง งั้นก็ไปดูอันนู้นก็ได้ ไม่มีเดี๋ยววนเข้าไปกลับไปฟาร์มแมปหน้าเมืองแล้วก็วนเข้าเมืองก็น่าจะได้พอดีนะครับเฟรม500,000กับ อะไรนะกับเงิน200,000นะครับ EP นี้ มันเล่นให้ดูแบบ ตึงๆ คือแบบเผื่อใครไม่มีเป้าหมายในการเรียกว่าวันนี้ผมต้องทำอะไรต้องมีตั้งเป้าหมายอะไรลองตั้งประมาณนี้ครับแบบว่าวันนี้แบบ วันนี้เอาเฟรมให้ได้500,000ตังค์สัก200,000นะวันต่อไปก็ เฟรมให้ไปเป็นล้านหนึ่งตังค์เป็น500,000อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับทุกคน เป้าหมายแต่ละคนก็ตั้งไม่ต้องเหมือนกันก็ได้นะครับผมคิดว่าผมเท่านี้ผมทำได้ผมก็เอาเท่านี้นะโอเคตรงนี้มีมอนให้ตีแล้วก็ตีเลยครับ แล้วก็ยิ่งต่อสู้แล้วก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน ทุกการต่อสู้เราก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะสู้มันไม่ได้ครับ สู้ได้เหรอครับ ผมสู้ได้ทุกคนก็ต้องสู้ได้ครับ แต่อาจจะต้องแบบลดระดับลงนิดนึงนะครับคือผมไม่ได้บอกว่าทุกคนแบบ หรือว่าผมเก่งกว่าอะไรนะครับก็แค่บอกว่ามันอยู่ที่ประสบการณ์ครับคือผม จำ skill ของมอนได้ แบบแทบทุกตัว100%นะเกือบ 100% อะ 90% ได้เลยนะ คือผมก็ชั่วโมงบินก็เกือบ 2,000 แล้วอะครับ โอเค ตรงนี้เยอะจังวะ มาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เน็ตปิงครับทุกคนยิบหายแล้ว โอ้โหตัดภาพมาเกือบตายครับทุกคน เรามีดูดเลือดครับตีตีตี เกือบจะหลับแต่กลับมาได้อยู่ โอ้โหเมื่อกี้เน็ต แบบ หลุด <laughs> หลุดเชยเลย วันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยดีด้วยครับเหมือนฝนจะตก ดีนะเราไม่ได้ไปตีฝั่งนู้น แต่ว่ายังไงก็ต้องตีอยู่ดีครับทุกคน แต่มัน3ตัวมันจะตึงไปปะวะ ว่าตึงไปวะ ต้องรีบจัดการลูกสมุนมัน ไอ้อ้วนนี่มันซีซีเยอะ ไม่โดนครับโอเคเหลือแค่ไอ้อ้วนแล้วนะ ไอ้อ้วนเราไม่ต้องทำอะไรมากครับมันติดไอ้นี่เดี๋ยวก็ตายครับเลือดไหล ตีไปเรื่อยๆครับโอเค โอ้โอ้ล้มล้ม นี่ตีตรงนี้ก็น่าจะได้กล่องแล้วนะเฟรมก็น่าจะถึงแล้ว โอเค กล่องเป็นสีเขียวนะไม่เป็นไรนะครับ คือตังเราถึงแล้ว โอเคครับขอบคุณครับ กดใช้สมุดไปเลยนะครับ เฮ้ยโล่นะโล่เราติดดาวแล้วคือความชำนาญเราถึงแบบระดับที่มันติดดาวได้แล้วไง คือตอนนี้เฟรมผมอยู่ที่ 520,000แล้วครับถึงเป้าทั้งเฟรมทั้งตังนะครับก็ กลับเมืองได้ครับเดี๋ยวระหว่างกลับอาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าเราตายเราต้องหาทางใหม่นะ ไม่เสี่ยงเดินกลับสบายๆครับ คลิปนี้อาจจะได้ออกประมาณวันที่เท่าไหร่อ่ะ วันที่28หรือเปล่า อันนี้เป็นเหมือนจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ อยากสู้ไหมเอ่ย เราจะไม่รังแกผู้เล่นใหม่ เอาอีกสักแคมป์แล้วกัน ไหนๆก็ทางผ่าน ถ้ามีก็เอานะครับ ไม่มีก็ไม่เอา แล้วก็กลับเข้าเมืองเลย โอเค มีก็แวะหน่อยครับ แวะหน่อย คือผมอยากได้ dungeon ไปดันบอสนะครับ คือทุกคนจะได้แบบรู้ว่าต้องทำยังไงนะ เพราะว่าถ้าทุกคนมาฟาร์มแคมป์เหมือนผม มันมีโอกาสจะเจอใบ dungeon แล้วไม่เข้าใจนะ แล้วไม่มีเดี๋ยวผมไปหาอัดหลังไมค์มาให้ดูนะ โอเค เราก็เริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆแล้ว เรียบร้อย เรามีแค่ติดดาวแค่โล่นะ คือโล่มือรองมันเก็บดาวง่ายครับ ค่อยๆตีไปครับ โอ้ยเยอะเยอะ skill เต็ม map เลย ต้องโฟกัสนิดนึง ไม่ ขาดนิดนึงว่ะ ข้างล่างนี้แล้วกัน เรียบร้อยครับ ได้สีเขียวนะ โอเค ไม่เป็นไร แผนที่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว ผมไปค่อยไปหาว่ามาให้ดู แล้วกัน ตอนนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จเยอะอยู่นะ นี่เห็นตังว่าไอ้เนี่ย 19,000เนี่ยคือตังที่ผมฟาร์มเข้ากิวนะครับ ก็ ถ้ากิวไม่ได้เก็บ tax หรือไม่ได้เก็บภาษีมันจะเป็นของเรานะครับ 19,000แต่ไม่เป็นไรครับ กิวเราเอง เดี๋ยวค่อยดึงออกมาใช้ <laughs> อันนี้เราก็แค่วิ่งเข้าเมืองแบบสบายสบายใจเลยนะครับ ก็ได้ของแล้ว ตรงนี้มีศพคน ก็ไม่มีอะไรลงเช็คนิดหน่อย เผื่อมีของ ใครทำตังหล่นไว้เก็บหน่อย นี่เราก็มีต้นทุนในการแบบซื้อของแล้วนะครับ 200,000 เลยนะ แต่จริงๆก็อาจจะไม่ถึงแหละ เพราะว่าเรายังไม่ได้ขายของนะ กลับเมืองมาอย่างภาคภูมิใจ ของใส่ครับ ใส่ครั้งนี้ดูวันนี้เราฟาร์มได้ นี่ครับก็ประมาณ 230,000 นะครับทุกคน เยอะเลยนะครับ อันเนี้ยแพง 70,000 อันนี้ก็ 9,000 14,000 นะครับ ถุงตังอีก 60,000 กับ 50,000 เยอะนะครับ โอเค ผมคิดว่าสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ น่าจะ ถ่ายมานานพอสมควรแล้ว ไหนขอดูหน่อย ไอ้35นะครับ คือ skill ขวานเราน่าจะปลดล็อกไประดับหนึ่งแล้วนะ อ๋อ นี่ไง ได้พวก passive กับ skill นี่ skill นี้ต้อง85โอเค โอเค คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวผมอาจจะมีเล่นหลังไมค์นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ EP หน้าเราก็จะมาตะลุย mid นะครับ mid solo กันนะครับ ว่า มันเป็นยังไง mid มันดียังไงอะไรยังไง ผมอาจจะมาอธิบายเล็กๆน้อยๆแต่อาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะครับ